กูก็มาเมื่อใดก็มาบอกเรื่องเอาเงินเอาคำไปดิแต่ไผ่แต่แบบ
เนี่ย ลูกไผ่สองลูกไผ่มันจะไม่เป็นตาสร้างเด้อแม่เด้อ
ลูกแม่เราเนี่ยจะมาเจ็บยังไงก็คือสร้างลูกไผ่ก็คือสร้างลูกตัวเองนั่นล่ะแต่เขาเป็นลูกไผ่เขาลูกเอ้ย
ลาเอ้ยลาเอ้ย ตายทั้งไหนเหรอ
โอ้ย น้องสาวคนนั้นคนนั้นไปเมื่อน้องจำผู้ดอกที่น้องไปเข้าเข้าทำเออนักเรียนแล้วก็ทำกันแต่ก็เดินที่เข้าอยู่กันเดี๋ยวเป็นว่าดาคณะผู้เราคนสาวน้องนั้น ก็ยังแต่ยาวมาร้องหาอยู่คุณบอกว่าเป็นยังไง
เสือเหลืองใส่แว่นอะนะ
ตายก็ดูก็ดูก็บอกให้คิดไปแต่ว่าพี่เอาหัวใจแต่ว่าพี่เอาหัวใจเอาไปไหนไป อะไรเป็นผู้สอนผู้รอผู้คนคนเป็นทางสองทาง
โทรศัพท์ไผวะ โทรศัพท์ไผวะ
เจ้าเราได้เป็น
โทรศัพท์ไผนี่
อาจจะรู้สึกไหมเรา จุนจะตื่นกับจอยหัวเดียวหัวเดียวจอยหัวเดียวเป็นเดียวเฮือนให้มันดีก็เรื่องที่แต่ใจให้นะเราของคนสุขขอสุขก็เดียวก็ลงก็ตีก็ลืมตัว ตาได้ตาบดีตาที่อยากจะมีผู้จองเศร้าใจเราคุณมองเศร้าใจเราคุณมองไม่มาลงต่อให้เป็นจะคอยใจร้อนที่ไม่ถึงจะไปสาวเด็กสาวน้อยอ้อยก็เจ้า ไปลงบ้านนานาดาวไปลงบ้านนานาดาวมาบ้านเราคนน้อยจะไปไม่ที่บ่มีกันบัดยาวบ่มีผู้ก็เจ้าเราจะบอลต้องกระจอกก็ลองตัวเดียวได้ปะน้อยไหนก็ได้ไปกับตุ่ม มาหุ่มนนานาดาวมาตุ่มนานาดาวเนื้อลงโม่ก็เรานั้นจะไป บ่พาแดงก็อื่นจะได้นะว่าก็จะอุ้ยอะไรบ่แล้วแค่มาตุ่มสุขไม่อายดูจะตุ่มจะสาวน้อยประจำเดี๋ยวอยู่เรามาน้อยห่างจะไปไม่น้อยใจแต่คนต้องจะอิน จะบ่น้อยไปว่าวันนี้ทุกคนไปฟังมันไปที่คอยวันไหนเด้อไหนเด้อจะจะได้มาคอยที่ไหนวันจะจะได้มาคอยที่ไหนเกินใจเราเขาเราบอกไปใจเกิดบ่เอาดีอะไรตาม
ສະບາຍດີແມ່ ມັນຈົ່ມແມ່ນຫຍັງແມ່ແຕ່ເຊົ້າແຕ່ເຊ້ຍພຸ້ນແມ່
ສະບາຍດີแม่
ก็จมแต่เศร้าแต่เสียจะได้ลูกเอ้ยลูกเต่าละเต่าก็หลายผู้หลายคน มาหาแม่โอ้ยพี่จะเป็นตาแพงลูกเอ้ยลูกหลาน
เป็นจะได้แม่เงินคำกับบ่อึดสิจมให้อีหยังมัน
โอ้ยกระจมแต่ว่าลูกลูกเต้าหลายผู้หลายคนพูดบ้างสักกะญาติจังเสียใจเงินมันกระเดือทุกที
แม่แม่แม่ เว้ย ขับมันหยาจังสัน
เอ้ามีอย่างคนมาไล่น้องนี่ละบัด
ขับมันหยาจังสันก็เอามาให้บัวละผ้าอะไรแม่
โอ้ยบัวละพาเอ้ยลูกหลาบัวละพาสักดาเจ้าอย่าสิเว้าเรื่องมุ่นเรื่องมั่งเรื่องเงินเรื่องคำหลายมีหยังเมกติแวงให้เจ้าเบิดผู้ผู้ผู้คนนั่นล่ะลูกเอ้ยแต่ตอนนี้เมบ่ทันอยากแวง
นี่แม่ยา อีแม่ยาอย่าสิจมอย่าสิเว้าหลายเรื่องนั้น มุ่นมั่งบักหลายก็ปันมาให้ลูกให้เต้าเนี่ย
อ้าว
เออ
ที
แม่นเหรอแม่
จักสิแพงไว้ให้หยังจะได้กระตายถึงซื่อๆอ้าว
ก็มาสิแสบ
เอา
กราบแตงแม่ตายไว้เถอะลูกหลาน
มันก็แม่นพวกพี่เอื้อยแม่แต่ก็นับมือนับเท่า
ก็บ่ได้สาบแซงดอกเว้าซื่อๆ
รู้หนารู้หลังเหรอวะ
แม่
เออ
ให้คอยถามแม่ทะลูกกะที่นั่งใส่ไล่อยู่นี่
เออนี่ก็ลูกมันก็ลูกไผ่เด้ฮะนี่ก็ลูก
ฟ้า อันลูกที่นี่
กะลูกเนี่ยเจ้าว่าเป็นผู้ใดนี่แหละลูกสะใภ้ลาแม่ย่านี่
อ้าว
เห็นบอก
สมัค สมัครคือลูกเป็ดน้อยแท้
เออลูกไปหลายหลาย
นี่แหละตอนนี้แม่เราเป็นวัยรุ่นแล้วนอนนะผัวเราดีหลาย
แม่ อันลูกไส้กะที่ใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยนี่ก็ลูกไผ่โกกข่อยตัวก่อนข้ามเมตัว
มันก็สองร้อยโลคนหมด
อ่าเว้ย
มันคือพี่ดูพี่เดือแต่มัน
อันนี้เขาว่าคนกินดี คนดี สีดี
โอ้ย
หามือกาวมาถึงอีนี่ แม่ จังซี่เราพวกลูกสองคนสามคนนี่มาหาแม่ก็บ่มีหยังดอกแม่โอ้ยอีแม่กันนะมือนะบ่งามบ่ละผ้า
แม่นเลยแม่ แม่ที่แม่เราเป็นตาหักตัว
มึงเบิ่งดูนี่ อืมไอ้โอ้ปูอยู่แม่
นับเท่านับหน้า
เจ้ากินหยังมาแม่อาหารเสริมยี่ห้อใดแม่ผู้ใหญ่บุญคือว่าติดใจเจ้าตลอดเลยครับ
เออ
อายุมือเขางะแล้วยังบ่
ลูกกูคือเบาดีเทมนี้มันเป็นจังไรวะกับเมียคือมาเบาดีแต่ลูกละ
แม่จังสี่ดอกแม่เดี๋ยวนี้เมีย
เออ
เมียลูกสักดานี่เอวลูกกูมือกูเว้นแม่ยังให้ลูกยังให้ลูกนี่มาขอเงินนี่แม่ยังหาสิบบาทไปเที่ยวห้าง
ขอเงินขอคำตัว
ไปเที่ยวห้างแม่
โอ้ยลูกหลาน
เดี๋ยวนี้ฮะโทรศัพท์มันก็อยากได้ รถมันก็อยากได้สักเดแม่
อยากได้เมก็สิซื้อให้ดอกลูกเอ้ยเมขอนำพวกเจ้าไปโก มีหยังมีหยังเมก็มาอยากปรึกษากับเจ้าลูกหลาน
ปรึกษายังแม่
เมอยากไปดินเปิดดินฟ้าไปหากินข้าวปลาข้าวดงแม่นโบราณ
โอ้ ยแม่ยา
เกต แม่นโบราณ
แม่ยาสิไปเล่นหนังเล่นปลาเล่นลมเห็นแม่ยา
เอาไปกินข้าวปลาไปกูกูมันมันกระมวลเตอะ
คนหาคนมีคือแม่ยาลูกสะใภ้ก็จะจบงาม
เออทางปาก
เป็นหยังแม่ยาสิไปเล่นปลาเล่นลม
อ่า
แม่ยา
ไง
ลูกสะใภ้ว่าขอเงินแม่แม่จังเศร้าหลานสิไปเผาผา
โอ้ จะมาขอหลายแต่บาทนี้
เดี๋ยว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 สิเว้าเว้ากันหลาย กาไว้เองกับบ่ไปคือกันแหละป่าสิไปเฮ็ดอีหยังป่า
เอาไปกินข้าวปลาน้ำเอกกับกินเจียวกุ้งเจียวหอยที่ปลามันกระมวลตัวลูก
เงินบ่อึดบ่อยากปั้นมาให้ลูกลูกขอจักเศร้าล้านนี่สิไปเที่ยวนี่เพื่อนซุปหมอเพื่อนเปิดมีแต่ของใหม่ๆงามๆแม่ยา
โอ้ ยจะเป็นศาสตร์ขอหลายเมียเจ้าลูกเอ้ย สักลาบัวละพานแก่เจ้าคือเบาใหญ่ตัวลูกหลา
สิเว้าใหญ่อีหยังสิไปส่วนป่า
นะแม่นะเกดวันนี้ลูกสาวเมย์คือบ่ได้เบาหยัง
ไอ้
กำพร้าคือกันลูกหลา
ขอให้กาไว้ได้
แม่
แล้วมาบอกอีหยังก่อนให้ลูกสะใภ้ให้แม่ยาว่าสิไปเล่นเกไปเศร้าพันอยู่นะแม่
แม่
เอา
ตามใจเมียของศักดาทำไม
ลามาบ้านนี้ลูกแม่เอ้ยพ่อได้ฟังลูกเบาแม่ก็ต่างอยู่ในใจเด้โน
ต่างอย่างอีกแม่
โอ้ยลูกว่าขอปันเงินลูกว่าขอปันอุ่นแม่สิจ๋าบ่นำเจ้า ลาเศร้าสะเลเลอา สองลาเอ้ยอยากว่า
ตายแล้วเนาะบัดนี้
บ้าง
ไอ้ห่านกเขาเอ้ย
โอ้ยลูกแม่เอ้ยแม่อยากไปเที่ยวป่าอยากไปกินโน
ไปตายไปน้ำ
ข้าวน้ำอยากไปกินโน ข้าวน้ำยี่ดงกวางมาป่าไผ่
ไม่ใช่ว่านะพวกผู้หญิงบ่อยาก
ลาส่วนลาลูกน้อยน้อยส่วนลาลูกน้อยน้อยเจ้าสิว่าน้อเดียวใดดีลูก
เศร้าเศร้าแม่จะบอกเรื่องไปป่าเลย
โอ้ยบ่ได้ใครคำพูดต่อมาลา แก้ว
ไปก็คือ
ไปตะนอนอา สามลาเอ้ยลูกไผ่ แม่ โอ้ยสักลาบัวละพาเอ้ย ละแม่กะเบ้าพะละจอยเจ้า ขะหน่อยเจ้า ขะลอยเจ้า ว่า จังไร โอ้ยผู้ตาน้อย ให้คอยฟังคอยดีโน โอ้ยละ โอ้ยโน โอ้ยนั่นนะ สักลาบัวละ เอ้ยไปกินข้าวปลาน้ำเมเป็นอย่างเงียบที่ท่านเบาเรื่องเงินเรื่องคำไปกับเกตมานี่แล้วก็คำท่าบาจังไรลูกหลาเกต
แม่เอาจะสีซะแม่ ให้แม่พากันไปพาน้องสองคนนั้นไปซะ
แม่นแม่นแม่
เบิ่งอีปานี่น่ะเบิ่งน้องชายน่ะเขาสมกับดงกับป่าอยู่ดอกพวกคอยนี่สิให้คอยไปก็ได้เบิ่งการแต่งตัวพวกคอยดู
เบิ่ง ผิวพรรณมันก็ต่างกันได้
มันต้องไปเที่ยวห้างแม่สุดแบบนี้
โอ้ยเราจะไปดินใส่ลูก
โอ้ยว่าแต่มีเงินอย่าถาม
ปากเซ่คาราโอเกะบ่เอิดแม่แต่สิเว้าหลายเอามาให้แม่ก็สี่ห้าสิบ
ห้าขวงเลย
ฝากว่าแม่คอย
เอาคันเมจะให้ผู้หาล้านพ่อใจบ่ลูกหล่ะ
โอ้ยผู้หาล้านคือขี่มาสิ
เจ้าสิเอา
โอ้
บ่อี
บ่ให้หาละ
บ่ไปก็เมจะให้หาล้านลูกไปอยู่บ่ลูก
นี่แม่ยา
ฮะ
เสียไปแกงขี่ให้หมาสบหาละ
โอ้ย เงินหาล้านทางจะหาได้สมัยคู่มือลูกเอ้ย
พี่นะ
บ่เอาดอกห้าล้านยังไงบ่ได้ห้าสิบล้านก็เอาเศร้าล้านก็ยังดี
เจ้าสิไปหา โอ้ ฟังมันจะพี่ไปนั่งจะไหวลูกหล่ะ
ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งกับเบิดแล้วแม่
มานี่มานี่เท้ามานี่ ขันเจ้ายั่วแม่เจ้าบ่ไรของเงินสำหรับเศร้าล้านขันเจ้ายั่วคนแรกเขาสิป้าหัวเจ้าเริ่มสิขอบอกเด้อ
แม่ เป็นอย่างที่เอื่อยสองคน
เฮ้ย แต่แม่เมียจะฝ่าวทอน
กับอ้ายสองคนที่ด่าจังสันละแม่
นี่ แม่ ลูกขอเงินขอคำจำซีห้าสิบล้านแม่มีอยู่ธนาคารเป็นห้าหกร้อยล้านไปเก็บนี่มือว่านี่ก็เจ็ดแปดสิบล้านเอาไปไว้ตายห้าที่ไหน
โอ้ยบอกวนมวนกับเมได้ลูกหลาเมกติไรสิ
เอา ก็เอาบ่มวนจะนอบักห้าขั้นนะ
ว่าอารมณ์บริดีขึ้นหน้าตาเลย
ท่านบอกจังสีสาเอาข้าฉันเมใจผู้เศร้าลานโทษใจบัตรหาบัตรให้จะคอย
ห้าสิบล้าน
อ้าว
ห้าสิบล้าน
ก็มาจะเอาลายจะลูกป่านี้
แม่
ฮะ
มันจะเอาไปเผามันบอกเงินหาสิบล้าน
ก็ว่าอยู่ไหนต้องผ้าอายเก็บเพื่อเบาลายแต่ลูก
อีเต็ง
นี่นะคือว่าไปตะเตะปากคักแท้ ว่าจะเอาไปเผาว่าสัตว์
ที่สีปากอีเต็งเนี่ย
หยุดหยุดหยุดจะเสียเบาได้ความไหนจะได้ห้าสิบล้านค่าโจมันขึ้นห้าแสนเท่านั้น
กระเมนตัว อืม
หมดเหลือ
นี่แม่
ฮะ
ขอสมีว่าที่สิให้ลูกบ่ไรหากลูกจะได้แบบนี้แม่
กันบอกจังสี่ซะเอาเมียที่บอกเคยติเผาไปหากินโคกลงกับปะเมียเสจะพวกแต่เศร้าหลานพวกใจบ่ลูกแบบ
อ่ะ หัวไปจับมือแล้ว
โอ้ยเรียกว่าหาสิบล้านหาสิบล้าน
เป้าถูกไรกระบอกไม่ใช่ใหญ่หลายอีหลีตัวนี้ลูก
ป้าว่ายังได้ทับตัวเองตายเราเงื่อนหันหลายเท่าไหร่
ไปจังไรลูกคำพา
มึงลบกูเห็น
เห็นวันนี้ลูกหลานบอกกับอาย
เอาอีนี่ก็นั่งก็ซื้ออยู่เผาซอยเนี่ย
เขาเอ้ย
ตายแล้วได้ป่ะ
คือว่าสิขอแม่ไปดินจังสัน เพราะว่าบ่สมมาพอควรดอก ซ้ำแม่เสียหามาได้ซ้ำน้องทั้งสองสามคนเสียหามาได้มันบ่แม่นง่ายๆเด้อเงินกัน
โอ้ย
โอ้ย คือย่านนุ่ม
มันสมองโบราณคือมึงสิหูอีสัง
เราคุยมาไง
ตอนนี้หาสิบล้านที่แม่เราไปขาไปขายไปเก็บมือเดียวแล้วก็ได้แล
ก็บอกอ่านแต่แขกเขาดิ แปลง้นุ่มกูไม่ก่อน
ว
แม่ ຄັນເມື່ອວ່າອາຍເວົ້າແບບນັ້ນ ກະຍອມຍອມອາຍໄປຊະເຖາະແມ່
เออ
ຄັນວ່າຊັ້ນຄືຊິບໍ່ແລ້ວດອກລູກ ຫຼ້າ
อีนางว่าสิ
แม่คืออีโตนพวกเจ้าเตสิไปให้เขาห้าสิบล้านลูกเอ้ยแม่ก็อีโตนเจ้าคำพาคือกัน
ถามว่าเงินหันอยู่ไว้อีแม่ไว้อยู่ไสน่ะเงินน่ะ
สิให้เขาหลายห้าสิบถึงสิบล้านแม่ก็อีโตนเนาะ
แม่
แม่
อ่า
เงินเงินจะเอาไว้บ่อนไหนแม่
เอาห้าสิบล้านก็ห้าสิบล้านเอา
แม่
โอ
คนคนละค้นผู้หนึ่งเศร้าห้าล้าน
ย จังสี่แหละ อื
โอ้ยจะเป็นสารเนาะ
ม
ตำกูสิเมาเลย
แม่
อ่า
ถ้าแม่บ่ให้ลูกห้าสิบล้านนี่เมียลูกป๋าลูกสิไปหาทั้งทั้งใหญ่ทั้งนู่นเลยนี่แม่
โอ้ยก็บ่ให้จะปาเจ้าห่างเรื่องเงินหรอกลูกให้ลูกให้แม่ก็หักบ่ทุกผู้คนเออ
แม่ เอาจังสิคันอีแม่ตกลงให้ลูกก็ดีใจแม่ลูกสิไปเอาเงินก็ได้ไปเด้อโอ้ยอีแม่ใจดี
เออไปเอาไป โอ้ยจะเป็นสารแม่แม่เป็นลูกกู
โอ้ย โอ้ย
ลูกกับแม่ซะมาคือกันซะโลแต่บัด
ลูกผู้เฒ่าตอนเด็กก็มามีแห้ง แม่ก็ให้ลูกไปเอาเงินก็ได้
เออไปลูกไป
ไปแม่ไปไปไป
ไปไปเที่ยว
ไปลูกไป
เอาสูนี่ไปไปดงไปป่าพุ่น
ไปไป
ไปหาแต่เขาอยู่ป่าผม
ไปจะไหนอีนั่น
พวกมือดำตีนดำนี่นะไปอาบสามมือแล้ว
เอา
เฮ้ยตกลงว่าแม่จ่ายเงินได้เป็นบ่อ้าย
แม่ แม่ให้เด้อเฮ้ยไป
ท่านว่าแม่จ่ายเงินแล้วน้องเศร้าไปอาบน้ำแต่งตัวหอมๆไว้ผัวจิ๋วเลยให้เด้
ตัวกู โอ้ยไปเลยไปไปนี่ไปป่าพวกพวกพี่บ้า
อ
ป้าถูก
พวกขี้เดียอีฟาดขันมันนี่เด้
กระโปดกระเอืออีดีลูกไผ่ผู้ดีกระไร
ลูกไผ่มาโทษบัดแก้วสักพันเป็นคือลูกไผ่แต่อยู่บ่แม่
คอยกระโบหูคือกันละลูกเอ้ยจังเจบ้านเมืองเขาคือบ่เป็น
แก้เสือแรงลูกไผ่จะเป็นคือลูกไผ่แม่คอยบ่นี่
แม่
มีอย่างลูก
เฮ้ย ตายนะกันลูกมันเป็นคือกันหัน
กายาเนาะ
แดง
มึน
เป็นอย่างละพี่เอ่ยสองคน
อาจจะได้
จะไม่ยากแต่น้ำผัวจับเจ้ามือ
กับอ้ายสองคนเว้าแต่ละมือเว้าแต่เรื่องเงินเรื่องคำสะดอก
กระเมียนแต่ว่าลูก
เงินคำสอดเสียหามาได้สามคนเฮาลำบากแทบตาย
มันเสียหาสิบล้านถ้าเมเสียหาใดเมกับว่าผู้เป็นเลยลูก
แบ่งครึ่งอย่างนี้บัด
มาจะดินป่าดิดงเมก็จะไปหาค้าหาขายอีกคือเก่าละลูก
อยากได้แบ่งครึ่งแล้วมามาแบ่งครึ่งต่อมาครึ่งนึง
แต่ละกันการสร้างต่อแม่
ไปวันนี้ไปกินข้าวปลาแดง
จังใดมาพา
เออ
ตำแก้วอยู่บ่ลูกจะ
กับสิอยู่ทั้งแม่
ไปตามเรียบร้อยเลยแม่เตี้ยเลยแก้ว
ตำแก้ว แล้วเบิร์ดบ่ลูกฮะ
แม่ ท่านว่าบ่มีผู้ใดไป จำปาเอง
กับคำผ้าที่ไปน้ำนองแม่
อัน เราคำผ้า สิไปนะอีแม่
โอ้ยดีใจ
วันนี้หาแหแม่ไอ้น้องไส้มันวานเก่งคือหยังนี่
เออ
เอาวานเก่งก็ยังตัวแม่
แน่ เจ้าบ้านเป็นเลยบ่ลูก
ปะเตะ
เป็นนะเนาะ
โอ้ยลูกชายลาก็คืองาน
เจ้าไปหา เอาแหแล้วก็เอาดางหญิงนำ
ป้าก็สั่นพาเมไปม้วนๆลูกหลามีหยังกับเอาไปกินข้าวปลากินกุ้งกินหอยลูก
ไปไปแม่ไปจะจะเบ้าอะไรอย่างมันสวย
ไปลูกไป
ไปเถอะปะเตะไปหาดางหญิงนำเด้อ
เออ
ไปเถอะแม่ไป
ไปลูกหลา
ลงไปเลยเจ๊หน่อยเอ้ย ออกมาถามล่ะ
ละฝนตกโอย จะสร้างหอย ฝนตกลิ้นเป็นฟ้า